สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อสบายดีสวัสดีครับพบพ้อจอนนี่กับแล้วพี่น้องวันนี้จอนนี่กับแม่กลับมาเนาะทางเอื้อยนิโคเพิ่นกะมีจอนนี่ก็ได้ไปมาเป็นหนทางสะพานบุญอีกแล้วพี่น้องทางเอื้อยนิทางเอื้อยนิโคเพิ่นก็มาอยากช่วยเหลือพี่น้องครอบครัวใดที่อนาถาเนาะพี่น้องเนาะครอบครัวที่ใดบ่มีรายได้แบบหาอยู่หากินเจ้าก็เพื่อพาพี่น้องมาก็มื้อนี้ก็มาสัมภาษณ์เบิ่งว่าเพิ่นขาดเหลืออิหยังเพิ่นก็สิช่วยเหลือเนาะพี่น้องเป็นข้าวเป็นน้ำเป็นอันเครื่องอยู่ของกินหั้นแหละเป็นอันแบบมะเขือแป้งนัวหั้นแหละพี่น้องเนาะก็มาเบิ่งว่าเพิ่นขาดเหลืออิหยังแหน่มื้อนี้ก็มาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิอยากช่วยเหลือเนาะเราก็มาเป็นหนทางสะพานบุญให้เพิ่นจั่งใดจอนนี่ก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นอยากช่วยเหลือพี่น้องจอนนี่ก็รู้สึกดีใจหลายที่ได้มาช่วยเหลือสังคมเนาะจอนนี่ก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจอยากจอนนี่ก็ช่วยเหลือสังคมเพิ่นไปก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเรือนของเพิ่นพี่น้องเรือนเพิ่นก็เป็นชาวบ้านช่วยกันปลูกให้เนาะแต่ก่อนมุงหญ้าแต่มุงสังกะสีก็เป็นภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือภาครัฐบริจาคสังกะสอกกะสีแล้วก็พ่อใหญ่บ้านเนาะก็พาชาวบ้านนี่แหละมาปลูกให้เพิ่นมาอยู่เพิ่นอยู่ก็อยู่กันหลายคนอยู่พี่น้องเอ๊ะเพิ่นเลยอยู่อันน่ะ
เติมมาก็มัน
เข้าไป
มันเข้าบ่ลูกเพิ่นพี่น้องจักคนนี่ลูกนี่
สี่
ลูกสี่คนอันนี้ก็เป็นเรือนเพิ่นพี่น้องลูกสี่แล้วให้เรือนรวมทั้งหมดจักคน
ปวดเป็นกระทานนี่จ้ะ
แปดบ่
แปด
แปดคน
ผู้หนึ่งบ่อยู่ผู้บ่เต็ม
เอออันนี้ลูกเพิ่นอันนี้แม่อันนี้พ่อพ่อเพิ่นแต่ว่าผู้หนึ่งเพิ่นบ่เต็มเพิ่นเหาะพี่น้องเพิ่นบ่อยู่เรือนมากับมานอนพี่อยู่บ่
มา
ไปแต่ดึกๆพู้นแหละเนาะ
ไปแต่ดึกๆพอ
อยู่นั่นเลยซะอันนั้นได้ซะอัน
ไปไปไป
หาอยู่หากินนั่นเลยอาชีพนะเนาะ
เจอเบ็ด
ใช้เบสการแหละเนาะ
เก็บมาแข้งเกี่ยวข้าว
รับจ้างทั่วไปแล้ว
รับจ้าง
รับจ้างเกี่ยวข้าวหั้นแหละเนาะอาชีพของเพิ่นก็รับจ้างเกี่ยวข้าวซุมื้อแบบรับจ้างแบบไผมีจ้างก็มีจ้างรับจ้างเกี่ยวข้าวไปมื้อๆหั้นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ได้มีอาชีพอิหยังหาเช้ากินค่ำหาจ้างมาก็หาเอาข้าวมาสู่ลูกกินพอใส่เบ็ดใส่ก้านได้ปูได้ปลามาก็บ่ได้กินดอกขายพอได้อันซื้อข้าวต้มขนมซื้อมะเขือแป้งนัวหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
อืมไอ้ต้อยแต้ง
ชื่อหยังเกาะ
ต้อยติ้งแต้งต้อง
ต้อยติงตื้อเออ
อืม
ตระกูลโต
ตระกูลตอ <laughs> ตระกูลตอยแม่วะอันนี้ก็เป็นเทิงเฮือนกับเพิ่นลูกสาวสามเนาะ
แม่
ลูกชายผู้หนึ่ง
ไอ้สิออกมาอีกแล้วนี่
สิออกมาอีกแล้วโอ้ยอุกอ่างนำเด้สิออกมาอีกแล้ว เอาหมาก็ให้จะขึ้นมานำอันนี้เป็นเทิงเฮือนพี่น้องเป็นเทิงเฮือนเพิ่น
แช่น่ะเบอร์
น้อยอยู่หันอยู่หันนะลูก
อย่าห้ามแม่ ย่าเขาก็ลงไป
น้อยแม่ลงไปหา
<laughs> ลูกสาวเพิ่นไปใส่กลับไปนำโอ้ยอันนี้ก็เป็นบริเวณเทิงเฮือนนะพี่น้องนะพี่น้องรอบๆอันนี้เป็นอันบอนแต่งกินนะเนาะบอนแต่งกินเตาไฟพี่น้องอันนี้ก็เป็นบอนดังไฟโอ้ยให้ขึ้นมานำหมาอีแม่ตั้งไฟนึ่งข้าวพี่น้องอันนี้ก็เป็นเตาไฟพาพี่น้องถ่ายรอบๆบรรยากาศเอ่อ
เอ็นน้องแม่
เป็นในเฮือน
เป็นเตย
เป็นในเฮือนเป็นอันนี้ก็เป็นบ่อนนอนพี่น้อง
เบิ่ง
เป็นบ่อนนอนของเพิ่นนี่แหละคือครอบครัวของเพิ่นนะพี่น้องเนาะทางเอื้อยนิโคเพิ่นก็อยากให้จอนนี่มาถ่ายคลิปมาช่วยเหลือเนาะมีหยังขาดเหลือเพิ่นก็สิช่วย
อืม
ขาดเหลือก็สิเป็นอันนั้นแหละก็ว่าขาดเหลือก็ขาดเหลือหลายอย่างอยู่เนาะ
<laughs> ก็หลายอย่างเท่านั้นเขาบ่มีนะจ๊ะ
แต่ว่าก็
เขาบ่มีหลายอย่าง
เออก็ซอยกันได้เสมอก็ดี
แม่นก็ช่วยได้ส่ำใดก็ดีพอ
กุ้มไป ทิศหนึ่งสองทิศก็ยังดี
แม่นส่วนหลายก็ช่วยข้าวช่วยน้ำ
ยังต่อ ลมหายใจเนาะ
แม่น
นี่
ช่วยข้าวช่วยน้ำช่วยหมากเผ็ดแป้งนัวช่วยหยังหั้นแหละเนาะ
อืม
วันนี้ก็ดีใจพี่น้องได้มาเป็นหนทางสะพานบุญให้เพิ่นจอนนี่ก็มักช่วยเหลืออยากก็อยากช่วยอยู่นะแม่เนาะแต่เราก็จั่งใดเราก็หาอันคือกันแต่เพิ่นช่วยจอนนี่ก็ดีใจยินดีนำพี่น้อง
ก็ซอยเพิ่นหั้นล่ะก็ซอยตลอดอยู่บ่มีเขาก็ไปหาตลอดอยู่เล็กน้อยนี่ก็ได้มันขาดสนก็ได้
แม่น อาชีพของเพิ่นอาชีพหลักก็รับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
ถ้าบ่มีบ่อนจ้าง
ดำนาก็ดำ
อืม
ก็ไปเก็บมะแข้งมะเขือมาขายใส่เบ็ดใส่ก้างไปนั่นแหละ
แม่นเก็บมะแข้งมะเขืออยู่ป่าอยู่ดงแล้วเพิ่นเอามาขาย
เพราะบ้านเรามันก็เวลาจ้างมันก็น้อยเดียวมันมีผู้จ้าง
นะ
แม่น
จ้างแต่ช่วงแต่เกี่ยวข้าวหั่นนะ
ตอน
ช่วงเดียว
เกี่ยวข้าวดำนาก็แป๊บเดียวเนาะ
ดำนาก็บ่ได้สู้ดำเขาก็หว่านเอาหลาย
เขาก็วาดเอาลายเพื่อน
แม่นเอ่ยพู้นๆลูกเพิ่นลูกชายเพิ่นก็ดื้อ
ต้อยแล้วก็ตั้มเปิดหน้า
ตอนตำ
ตั้มแล้วมันเริ่มแบบนี้พอได้เป็นแค่อึ้งเลย
พอ
ไปซักยางเข็มหนึ่งสิบพันขีดหนึ่งเนาะ
เอาลังออกมาลังออกมาลูกอะเนาะ
<laughs> ผู้หญิงกับผู้ชายกันเนาะ
สุบันไปกันเลยอันนี้
โอ้ยตามเพลงมันนะ เล็กเอ้ยกกก็ได้
ไปกันเลย
เด้ สะบันเมื่อเอ้ยกกก่อนนะ
เลยปัจจุบัน
อันนี้ก็เอ้ยกกพี่น้องเพิ่นก็ค่อยสติบ่ดีปานใด
เอาลูกเอาลูก
มันบ่เต็ม เพิ่นก็บ่สติบ่ดีอันนี้ก็ แม่นเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่เต็ม นี่
<laughs> หัวแล้ว
หัวเลย
มีหัวแล้ว
<laughs> แต่ว่าอีกผู้หนึ่งอะเพิ่นเหาะเนาะ
อืม
เหาะเพิ่นบ่อยู่เรือน เหาะจักไปทางใดแหละ เหาะไปพี่น้องย่างไปตามทางพู้นแหละ
เหาะไปเหาะมานะ บ่อยู่เฮือนนะ
สอกแป้งนัวเนี่ยอยากกินบ่ล่ะ
ซอกแป้งนัว
แป้งนัวก็บ่มีหมดแล้ว
<laughs> อันเพิ่นอัน จมผู้เดียวเนาะจมมุมๆอยู่ เพิ่นมักเว้าผู้เดียวจมผู้เดียว บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวเพิ่นบ่มื้อนี้ซะ
บ่มีผู้จ้าง
คือว่าแหละเนาะบ่มีผู้จ้างจึงได้ไป
อืมมีผู้จ้างใช่
หัวเออ เว้าผู้เดียว <laughs> เว้าอยู่พู้นพี่น้องอยู่อั่นบ่อนแต่งกินพู้น
ต้อยอันนี้
บรรยากาศก็คือบรรยากาศรอบๆเรือนนะพี่น้องก็ลักษณะก็เป็นแบบนี้แหละ คันแม่นไผอยากช่วยเหลือหยังก็ติดต่อมาได้พี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว <laughs>
เลยไปละ ให้กินเพิ่มละ
หากินมา ไผอยากช่วยเหลือหยังก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ทางเอื้อยนิโคเพิ่นก็ ให้จอนนี่มาเป็นหนทางสะพานบุญจอนนี่ก็ยินดีหลายๆ
แม่น
ครอบครัวใดอันอันแท้ๆเพิ่นก็บอกว่า ถ่ายเรือนให้เอื้อยเบิ่งเด้อเอื้อยสิช่วยเหลือนู่นนี่นั่นเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นโทรมาลมกับจอนนี่ และเพิ่นก็สิเลี้ยงอาหารเด็กน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทางเอื้อยนิโคเพิ่นก็สิเลี้ยงอาหารเด็กน้อยพี่น้องถ้าโรงเรียนเปิด ก็สิเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดเฝอหรือเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังนี่แหละแจก แต่เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็บอกว่าเลี้ยงอาหารพระก่อนดีบ่ก็เลี้ยงอาหารพระก็บ่ยากพี่น้องซื้อ ของกินมาก็ไปจะหันไปเพลปกติหั้นแหละเนาะ
แม่น
ก็ ให้ถามอีแม่ปรึกษาแม่เพิ่นว่าเฮ็ดหยังไปดีเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้เป็นแอร์เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็ไปบินเด้มื้อนี้นะ แต่ว่า จั่งใดก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเพิ่นคอยช่วยเหลือพี่น้องแล้วก็ เพิ่นเป็นผู้ที่จอนนี่ซื้อเครื่องไปแจกกับนักเรียนหั้นแหละ จั่งใดก็ขอขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆเพิ่นทานน้อยก็ขอให้ได้หลายๆกว่าเก่าเพิ่นทานหลายๆก็ขอให้เพิ่นหลายขึ้นกว่าเดิมนะพี่น้องเนาะเพิ่นมั่งเพิ่นมีเพิ่นรวยกว่าเก่า อันนี้อัน บ่ได้เข้าโรงเรียนเดะเนาะ
มา
บ่ได้เข้าโรงเรียน
ออกละ ไปเข้า
บ่ได้เข้าโรงเรียนจักคนพี่น้อง ลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้วก็บ่ได้เข้าโรงเรียนดอก ก็ช่วยกันทำช่วยกันอยู่ทำมาหากินนี่แหละพี่น้องเนาะ อ้าย ซื้อหยังอันนี้หั่น
น้อย
ต้อย อันนี้ก็เป็นครอบครัวของเพิ่นนะพี่น้องนะก็มี แปดคนเนาะ
แปด
แปดคนเพราะคนหนึ่งเพิ่นบ่เต็มเพิ่นสติบ่ดีเพิ่นก็พู้นไปเลาะอยู่พู้น ไปเลาะตามเพิ่นละย่างไปตามหนทางเพิ่นแหละย่างไปเรื่อยๆเพิ่นแหละ
อืม
แล้วเพิ่นก็มีลูกผู้หนึ่งเนาะ
อืมแม่นละ
คนสติบ่ดีครับพี่น้อง เพิ่นมีลูกผู้หนึ่ง เขาเพิ่นเฮ็ดไส้หั้นแหละมีลูกผู้หนึ่งแล้วก็ ลูกเพิ่นหั้นน่ะพี่น้องเพิ่นเอาไปเลี้ยงเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เป็นคนบ้าเป็นคนสติบ่ดีนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลี้ยงบ่ได้ เพิ่นก็ให้อัน พี่น้องก็เอาไปเลี้ยงเลี้ยงตุ้ยๆกันนะเพิ่นเลี้ยงนมงัวเพิ่นบ่ให้กินนมแม่เด้ นี่หมอบ่ให้กินนมแม่ พี่น้องแต่จอนนี่ก็ขอขอบใจอันทางเอื้อนิโคหลายๆเนาะที่เพิ่น อยากช่วยเหลือได้ให้จอนนี่มาเป็นทางสะพานบุญให้เนาะแต่ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้อง
อืม
แล้วก็ขอบใจทาง เอฟ ซี สุขุสุคนที่ให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่คันบ่มี เอฟ ซี สุคนจอนนี่ก็บ่มีมื้อนี้ก็ขอบใจทางเจพอลล่าที่เพิ่น สุกดังแล้วก็ขอบใจทางเอื้อวาสนานะพี่น้องเพิ่นมอบอุปกรณ์ทำมาหากินให้บ่าวจอนนี่ก็คือโทรศัพท์ แล้วก็อีกหลายๆคนที่คอยช่วยเหลือหลายหลายๆอย่างนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเอื้อวาสนานี่ก็ มิดๆไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นโควิดซาก่อนพี่น้องเนาะเพิ่นสิมาเอาปลาแดกเพิ่นอยู่บ่ เพิ่นสั่งจอนนี่เฮ็ดปลาแดกให้อยู่เนาะ สุดท้ายนี้จอนนี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้สำหรับไผอยากช่วยเหลือหยังก็ติดต่อได้พี่น้อง แต่ว่าทางเอื้อนิโคเพิ่นก็สิช่วยเป็นทางค่าเหลือเพิ่นมาให้จอนนี่ให้ให้เบิ่งว่า ค่าเหลือหยังค่าเหลือหยังก็หลายเนาะแต่เพิ่นก็สิช่วยเป็นข้าวเป็นนั่นแหละหมากเผ็ดแป้งนัวเป็นหยังธรรมดาแหละสบกสบู่หยังทุกอย่างหั้นแหละ ท่านจอนนี่ก็ <coughs> บ่หลายใหญ่ห้างพี่น้อง สุดท้ายนี้กล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีครับ